มาช่วงนี้มาดูเรื่องราวที่จะทำให้ทุกคนร้องว่า
โอ้โห
คุณร้องไหม
อุตตะอุตตะ
อ่าอุตะอุตะนะฮะ
อะไร
เดี๋ยวจะพาไปดูหนุ่มคนหนึ่งเขาไปงานรับปริญญาของแฟนสาว แล้วเขาทำเซอร์ไพรส์แฟนสาวด้วยการมอบสิ่งเหล่านี้ให้
อ๋อ
เดี๋ยวจะพาไปดูภาพก่อนเลย เขาให้อะไรทำไมถึงต้องร้องว่าอุตะ
โอ้ย
นี่ เป็นปีกนกเป็นปีกนางฟ้า ประทานโทษคุณผู้ชมครับ
อะไรเทาๆอ่ะ
ประทานโทษขอให้ดูที่ปีกนกปีกนางฟ้าว่าทำจากอะไร เป็นใบไม้แห้งหรือเปล่า ไม่ใช่
เฮ้ย
เป็น เป็นอะไร
อย่าบอกนะ
เป็นอะไรเป็นกระดาษสีเทาๆนี่คือแบงค์พันทั้งหมดฮะ
ว่านั่นคือ แบงค์พันหมดเลยเหรอ โอ้ my god
ผู้หญิงผู้โชคดีคนนี้เขาจบการศึกษาที่ม.กรุงเทพ
อู้ แต่มันเกะกะไม่อยากได้มันใหญ่ไปปะ
โอ้สาบานเถอะครับผมมาถ้าแหมถ้าคุณได้แบบนี้
เดี๋ยวล้ม
กล้าพูดไหมกับแฟนกับแฟนหนุ่มเนี่ย นี่คุณดูฮะ
โอ้โหโต้ลมโชว์เพื่อนอ่ะ
แฟนหนุ่มเขาทำเซอร์ไพรส์โอ้โหเจอแบบนี้เข้าไป เป็นใครใครก็มันพูดไม่ออกจริงๆ
โอ้โหเพื่อนที่ได้ดอกไม้เหม่อเลยนะตุ๊กตาหมีนี่ไม่อยากได้
ตาลอยเลยครับผมโอ้โห
โอ้โห
ไม่คิดว่าทำไมเพื่อนสาวเป็นไง
นี่นี่อวดใช่ไหมเนี่ย
ก็ก็ต้องใช้คำว่าอย่างนั้นแหละฮะอวดแล้วครับผม
อ๋อ
สองล้านบาทมาเซอร์ไพรส์โอ้โหก็เลยเป็นที่พูดถึงกันเป็นอย่างมากนะครับ
สองล้าน
ไปสอบถามร้านที่เขารับทำนี่คุณดูสิฮะ
โอ้ย
คุณดูสิครับ แบงค์พัน
สงสารน่ะทำไม
รวมเบ็ดเสร็จสองล้านบาทฮะ
สงสารเขานะมันเกะกะเยอะไป
เออเกะกากว่านี้ผมก็ยอมนะถ้าได้แบบนี้นะ
เอาเหรอ เอาโอนมาสิ
โอ้โห มันมันไม่เท่ มันไม่เท่
อ๋อค่ะเดี๋ยวไม่เป็นข่าว
นี่ดูฮะ นี่นี่นี่คือหลักฐานนะครับ ไปสอบถามคนที่เขาทำร้านร้านร้านดอกไม้นะ ร้านดอกไม้ที่แฟนหนุ่มคนนี้เขาจ้างทำ
อ๋อเขาต้องมาพับไง
อ่า ชื่อว่าคุณแอม คุณแอมเนี่ยอยู่ที่ฉะเชิงเทราเขาเปิดเผยว่า ตอนแรกที่แฟนหนุ่มเนี่ยเขาติดต่อมา ตอนแรกก็คิดในใจแล้วเอาละมิมิจฉาชีพหรือเปล่า
อืม
เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งแต่สุดท้ายพอแฟนหนุ่มเนี่ยเขาโอนเงินมาให้
ไหนคนไหนแม่แฟนหนุ่มขอดูหน้าหน่อย
เขาคงไม่เปิดเผยตัวแหละอันนี้เป็นเจ้าของไงอันนี้เป็นผู้สื่อข่าวของเราเนี่ยเนี่ยเจ้าคุณแอมคุณแอมก็บอกว่าเนี่ย
อ๋อ
คือพอโอนมาให้ปั๊บ สองพัน ใบ
อุ้ย
สองพัน ใบสองล้านบาทก็คิดว่าเอ๊ะจะทำเป็นรูปอะไรดีก็เลยเนี่ยอ่ะคิดไปคิดมาก็ทำเป็นห้าชิ้นงานแล้วกันมีปีกนางฟ้ามีมงกุฎแล้วก็มีพวงมาลัยสามชิ้นมาต่อกันใช้เวลาประมาณเจ็ดวันซึ่งเดิมทีจริงๆเนี่ยจะต้องใช้เวลาอย่างน้อยสองสัปดาห์แต่ว่าเจ้าของเนี่ยเขาบอกเร่งมากเพราะว่างานจะมีในสัปดาห์หน้าแล้วก็เลยรีบกันทำขึ้นมาแล้วก็คิดค่าทำแค่หมื่นกว่าบาทเองคุณหนึ่ง
แบงค์ร้อยมั่งอะไรมั่ง อืม โอ้ยคิดเท่าไหร่เขาก็จ่ายได้ <laughs> เขารวย
เออคุณอยากเซอร์ไพรส์ผมแบบนี้นะคุณหนึ่งนะ
นี่คุณดรีมคุณไม่ต้องเซอร์ไพรส์นี่เบอร์บัญชี
เหรอโอเคเดี๋ยวผม
เออโอนเลยไม่ต้องพับ
เดี๋ยวผมรับไว้ก่อนนะให้ไม่ให้เดี๋ยวว่ากันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผม
เซอร์ไพรส์แน่ไม่ให้แน่เลย
ครับ
คุยขโมงบ่ายสามโมงคุยขโมงบ่ายสามโมง